สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะออเต้กำลังเดินเล่นอยู่ในสวนหย่อมในโครงการหมู่บ้านใหม่ในพัทยานะคะ ทุกคน โครงการนี้นะคะเป็นโครงการหมู่บ้านที่ใหญ่มากๆเลย จะเรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในพัทยาก็ว่าได้นะคะ เฟสแรกตรงนี้นะคะมีที่ดินกว่า เจ็ดสิบเอ็ด ไร่เลยนะคะ และจำนวนบ้านนะคะ ประกอบไปด้วย หนึ่งร้อยเจ็ด หลังเท่านั้นค่ะ บ้านแต่ละหลังนะคะจะเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์น luxury นะคะ เป็นบ้าน สอง ชั้นนะคะ สวยๆ แบบนี้เลย อีกทั้งนะคะทำเลตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่าเดินทางสะดวกมากๆเลยนะคะ อยู่ใกล้กับมอเตอร์เวย์ใหม่นะคะ เพียงร้อยเมตรเท่านั้นนะคะ ด้านหลังของโครงการหมู่บ้านนี้เองนะคะ เดินทางสะดวกมากๆเลย แล้วยิ่งท่านใดนะคะ ที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ ต้องบอกว่าสะดวกมากๆ ลงจากทางด่วนเพียง ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ ก็ถึงตัวโครงการหมู่บ้านแล้วค่ะ อีกทั้งนะคะ โครงการนี้นะคะยังใกล้กับ Ocean Marina Yacht Club นะคะ ใกล้กับหาดนาจอมเทียนด้วยนะคะ ทุกคนใกล้ทะเลมากๆเลย บรรยากาศตรงนี้ดีมากเลยนะคะ สังเกตว่าลม flow ทั้งวันเลยค่ะ บ้านโครงการนี้นะคะ เหมาะกับใครนะคะ ที่กำลังมองหาบ้านใหม่นะคะทำเลเดินทางสะดวกนะคะ ใกล้ทะเลนะคะ สไตล์โมเดิร์น luxury แบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ และบ้านในโครงการนี้นะคะ มีให้เลือกหลาย type มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น A B C แล้วก็ วี ไอ พี นะคะ ส่วนที่ดินของบ้านแต่ละหลังนะคะ ตรงนี้นะคะจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ จนไปถึง สามร้อยสี่สิบห้า ตารางวาเลยนะคะ ใหญ่มาก แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ค่ะจะเป็นบ้าน Type A ซึ่งเป็น type เริ่มต้นนะคะ ที่มีที่ดินนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ ทุกคน เอาจริงๆแล้วไม่ได้เล็กเลยนะคะ ตี้เข้าไปเช็คด้านในแล้วนะคะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านขวามือของตี้ตรงนี้ค่ะจะเป็นบ้าน Type B ซึ่งบ้าน Type B นะคะจะเป็นบ้าน type ขนาดกลางนะคะ ซึ่งที่ดินของบ้าน Type B ค่ะ ก็จะเริ่มอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางวานะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถในบ้านนะคะ กว้างขวางมากเลย ก็สามารถจอดรถได้ถึง สาม คันเลยค่ะ แล้วก็ด้านซ้ายมือตรงนู้นนะคะ จะเป็นในส่วนของพื้นที่สวนหย่อมนะคะ แล้วก็สระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ ซึ่งมีขนาดที่ใหญ่มากค่ะ ทุกคนมาดูตรงนี้เลย นี่ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็สร้างเสร็จแล้วพร้อมอยู่แล้วนะคะ ใครที่อยากได้บ้านที่มีที่ดินขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ ก็แนะนำหลังนี้เลยนะคะ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ในส่วนของหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นไทป์ใหญ่พิเศษนะคะ เป็นไทป์ B แต่ว่าที่ดินของบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ สองร้อยสิบ ตารางวานะคะ ทุกคน เพราะว่าได้ในส่วนของพื้นที่สวนนะคะ ขึ้นมาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็สระว่ายน้ำตรงนี้นะคะ เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือด้วยนะคะ แล้วก็ใช้หินแท้ด้วยนะทุกคนดูสิคะ สีสันนะคะ สะอาดตามากๆเลยนะคะ แล้วก็ยาวนะคะ มีขนาดยาว แล้วก็สามารถว่ายน้ำออกกำลังกายได้จริงค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นบริเวณเฉลียงนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่เฉลียงนะคะ รอบบ้านเลยนะคะ เดินมามุมนี้นะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ด้านหลังของตัวบ้านนี้นะคะ ก็ยังมีพื้นที่สวนหย่อมนะคะ แล้วก็อีกทั้งนะคะ ยังจะสามารถมองเห็นวิวส่วนกลางหมู่บ้านของเราได้ด้วยค่ะ ฮัลโหล เอาละค่ะ หลังจากที่เราไปสำรวจบริเวณภายรอบนอกมาแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาดูภายในกันบ้างนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประตูทางเข้าหลักนะคะ ที่เชื่อมต่อกับลานจอดรถเมื่อสักครู่นะคะ เดินเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณของ living area นะคะ สังเกตว่าโห กว้างขวางมากๆนะคะ ทุกคนเป็นแปลนแบบเปิดโล่งนะคะ เชื่อมต่อกันไม่ว่าจะเป็นโซนห้องครัวนะคะ โซนรับประทานอาหารมุมนี้นะคะ แล้วก็ตรงนู้นค่ะจะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะสำหรับครัวตรงนี้ค่ะก็จะเป็นครัวเป็นแบบไอแลนด์นะคะ ก็เหมาะสำหรับการเอาไว้เตรียมอาหารเตรียมเครื่องดื่มนะคะ สังเกตว่าด้านหลังตรงนี้นะคะ ไม่ได้มีฮูดดูดควันมาให้ ไม่ได้มีเตาไฟฟ้าที่สำหรับทำอาหารได้นะคะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เรายังมีอีกหนึ่งห้องครัวนะคะ ด้านนี้นะคะ ตามออตตี้มาค่ะ นี่ค่ะจะเป็นห้องครัวที่เอาไว้สำหรับทำอาหารแบบจริงจังเลยนะคะ ตรงนี้นะคะมีฮูดดูดควันมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีเตาแก๊สมาให้นะคะ ใครที่ชอบเป็นเตาไฟฟ้าก็สามารถ request ได้นะคะ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ อีกทั้งนะคะประตูด้านด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประตูที่เปิดออกไปนะคะ เป็นลานซักล้างรอบๆตัวบ้านนะคะ ก็ยังจะมีสวนหย่อมแล้วก็เป็นลานซักล้างให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเดินมาดูมุมนี้กันนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห กว้างมากเลยนะคะทุกคน สามารถอาศัยอยู่ภายในบ้านนี้ได้ถึงสิบคนเลยนะคะ ทุกคน กว้างขวางมาก มุมนี้ค่ะก็จริงๆวางไว้เป็นโซฟาตัวใหญ่นะคะ สามารถรองรับสมาชิกในบ้านได้หลายคนมากๆเลยนะคะ มีทีวีจอใหญ่แบบนี้มาให้พร้อมค่ะ ก็เดี๋ยวออตตี้จะพาทุกท่านนะคะ ไปดูห้องนอนแรกกัน ซึ่งห้องนอนแรกตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องนอนที่อยู่บนชั้นหนึ่งนะคะ อยู่ทางด้านนี้นะคะ ตามมาค่ะ ห้องนี้นะคะก็เหมาะสำหรับใครนะคะ ที่อาจจะมีผู้สูงอายุนะคะ มีเด็กเล็กหรือว่าจะเอาไว้เป็นห้อง guest room ก็ยังได้นะคะ เป็นห้องรับรองแขกตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะยังมีประตูกระจกตรงนี้นะคะ เป็นบานสไลด์นะคะ แล้วสไลด์เปิดออกไปแล้วก็ไปเดินเล่นสวนรอบๆบ้านของเราได้นะคะ อ๋อที่ลืมบอกไปนะคะว่า กระจกตรงนี้ค่ะ บานกระจกรอบๆตัวบ้านนะคะ จะเป็นกระจกแบบ double glass นะคะ แล้วก็กันเสียงได้ด้วยนะคะ กันเสียงรบกวนจากภายนอกได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีระบบตัดไอหมอกได้ด้วยนะคะ ทุกคน ตรงนี้แบบดีมากเลย ยังไม่เคยเห็นที่ไหนเลยนะคะ ก็ต่อไปนะคะ เดี๋ยวตี้จะพาทุกคนนะคะ ขึ้นไปดูชั้นสองกันนะคะ เดี๋ยวตามไปเลยค่ะ บนชั้นสองนะคะ ก็จะเป็นโซนห้องนอนทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องนี้กันก่อนนะคะ โหทุกคนห้องนี้มันใหญ่มากเลย แสดงว่าห้องนี้เป็น Master Bedroom แน่นอนนะคะ เพราะว่าห้องใหญ่นะคะ แล้วก็วิวดีด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ระเบียงใหญ่มากตรงนี้นะคะ ซึ่งสังเกตว่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เราแบบ import มาหมดเลยนะคะ ก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเตียงแบบ king size นะคะ นอนได้ สอง คนนะคะ แล้วก็มีโซฟาตรงนี้มาให้เล็กๆนะคะ ตื่นขึ้นมาอาจจะแบบนั่งพักผ่อนก่อนเตรียมตัวก่อนลงไปด้านล่างนะคะ หรือว่าจะไปนั่งดื่มกาแฟตรงระเบียงของเราได้นะคะ ทุกคนเราไปแบบจัดเป็นโต๊ะตรงนี้ก็ได้นะคะ ไว้นั่งดื่มกาแฟนั่งอ่านหนังสือนะคะ นั่งฟังเพลงตรงนี้นะคะ ชมวิวสวนนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย แล้วก็โซนนี้ค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ walk-in closet นะคะ ที่เป็น built-in มาให้สวยงามแบบนี้ค่ะ เป็นตู้เสื้อผ้านะคะสองบานแบบนี้ใหญ่ๆเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ตรงนี้ยังไม่เสร็จดีนะคะ เดี๋ยวจะมีกระจกตรงนี้มาให้เอาไว้สำหรับคุณผู้หญิงนะคะ นั่งแต่งหน้าแต่งตัวตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็ซ้ายมือของออตตี้นะคะ จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวในห้องนอนของเรานะคะ ขนาดกว้างขวางมีอ่างอาบน้ำมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าตรงนี้ยังไม่ได้เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าตัวบ้านนะคะเพิ่งสร้างเสร็จนะคะ เมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนอื่นๆกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นห้องนอนห้องที่สองนะคะ ที่อยู่ถัดกันจาก Master Bedroom เมื่อสักครู่เลยนะคะ ก็มีขนาดกว้างขวางเหมือนกันนะคะ อยู่สบายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีระเบียงให้ด้วยนะคะ ระเบียงของเขาต้องบอกว่ากว้างขวางแล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่จนเกินไป เมื่อเราออกไประเบียงตรงนั้นแล้วนะคะ ก็ยังสามารถมองเห็นวิวสวนหย่อมของตัวบ้านของเรานะคะ แล้วก็สวนหย่อมของทางโครงการ แล้วก็ยังจะมีวิวสระว่ายน้ำด้านล่างสวยๆให้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ ห้องนอนห้องที่สามอยู่ทางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวตามออตตี้มาเลยนะคะ นี่ค่ะ ห้องนอนห้องที่สามตรงนี้นะคะ ก็ขนาดกว้างเหมือนกันเลย แล้วก็ยังจะมีระเบียงให้ด้วยตรงนั้นนะคะที่เราเปิดออกไปได้นะคะ เวลาแบบตื่นเช้ามาปิดแอร์นะคะ เปิดกระจกตรงนี้นะคะ แล้วก็กระจกด้านข้างนะคะ สามารถรับลมได้ชิลๆเลยค่ะ แล้วก็สังเกตว่ามุมนี้นะคะก็ยังจะมีเอ่อเป็นโซนแต่งตัวตรงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างขวางเป็นตู้แบบสองบานเลยนะคะ มีโต๊ะเครื่องแป้งให้นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวแต่ว่าห้องนี้นะคะจะไม่ได้มีอ่างอาบน้ำมาให้ แต่ก็แยกโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงคะ เห็นทั้งส่วนกลางบ้านแล้วก็ภายในบ้านอยากจะจับจองเป็นเจ้าของกันแล้วใช่ไหมคะ รีบด่วนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเปิดจองพลอตนะคะ แต่ว่ายังมีพลอตสวยๆอีกมากมายให้เลือกกันนะคะ ก็ยังไงนะคะ ท่านใดอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็นี่เลยโทรติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าจะ add ไลน์นะคะ เข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติมกับออตตี้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโอ หรือแม้กระทั่งรายละเอียดของบ้านแต่ละ type นะคะ ก็ สามารถติดต่อออตตี้มาได้เลยค่ะ ก็ยังไงนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามช่อง Renthai Real Estate ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ครั้งต่อไปนะคะ เราจะไปเจอกันในโครงการไหนก็อย่าลืมติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ